สวัสดีครับผมประสิทธิ์ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้ผมจะพามาชมรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับเป็นรุ่น XL Plus Sport ราคาตัวรถเนี่ยโดยปกติแล้วจะอยู่ที่ 692,000 บาทนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,200 ซีซี 6 สปีด 160 แรงม้านะครับเจ้าคันนี้เลยนะครับ คันนี้มีทั้งหมด 4 สีนะครับมีขาวมีดำมีสีบรอนซ์แล้วก็มีสีแดงนะครับทุกสีราคาเดียวกันหมดเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้มีการตกแต่งแล้วสวยงามอย่างไรแล้วก็ชุดแต่งมีแบบไหนบ้าง พร้อมแล้วเราไปชมกันครับครับ คันนี้นะครับมีการตกแต่งกระจังด้านหน้านะครับเป็นแบบกระจังหน้ารังผึ้งนะครับพร้อมตัวอักษรฟอร์ดนะครับคันนี้ตัวอักษรฟอร์ดเนี่ยก็ทำเป็นสีดำขอบแดงนะครับแต่ว่าตัวอักษรฟอร์ดตัวนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกสีได้เลยนะครับอาจจะเป็นสีล้วนนะครับหรือว่าสี two-tone แบบคันนี้ก็ได้นะครับติดตั้งพร้อมกับตัวไฟ LED 3 ดวงนะครับ คันนี้จะใส่ไฟสีขาวให้นะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกเป็นสีขาวก็ได้หรือสีส้มก็ได้นะครับ ขยับมาด้านบนฝากระโปรงนะครับคันนี้ผมติดฝากระโปรงหน้าทรงสูงสี two-tone นะครับ ก็มันก็จะมีข้อดีคือเวลาเราวิ่งทางไกลหรือออกต่างจังหวัดเนี่ย ขับด้วยความเร็วเนี่ยพวกแมลงหรือเศษหินเศษกรวดเนี่ยมันจะถูกดีดข้ามกระจกบังลมหน้าทำให้กระจกบังลมหน้าไม่เลอะสิ่งสกปรกเหล่านี้นะครับเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ครับขยับมาตรงไฟนะครับไฟคันนี้ผมใส่ตัวครอบไฟหน้าสีดำให้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับตัวสีรถเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับโคมไฟด้านหน้าก็ดูเป็นสปอร์ตเลยนะครับ ด้านข้างนะครับผมติดซุ้มล้อขนาด6นิ้วพร้อมหมุด เพื่อรับกับล้อที่เราเปลี่ยนนะครับ ซุ้มล้อเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์กรณีที่เวลาเราขับลุยนะครับพวกเศษหินเศษโคลนเนี่ยมันก็จะถูกติดนะครับแล้วก็ดีดออกมาด้านข้างไม่เข้าห้องโดยสารหรือว่าไม่เลอะตรงฝาประตู เยอะจนเกินไปนะครับ นอกเหนือจากตัวกันโคลนแล้วเนี่ยก็ยังรับกับซุ้มล้ออย่างที่ผมเรียนเพราะว่าล้อคันนี้ผมเปลี่ยนเป็นแม็ก16นะครับ ยางใหญ่ แล้วก็เป็นลายดอกไม้ด้วยตัวแม็กเราสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะครับ ที่รับกับซุ้มล้อเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนแม็กเนี่ยแม็กมันจะยื่นออกมานะครับตัวซุ้มล้อก็จะทำให้แม็กหรือล้อเนี่ยมันพอดีกับตัวรถทำให้ไม่โดนตำรวจเรียกจับด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับผมติดสติกเกอร์ตกแต่ง ตรงประตูด้านข้างกับตัวถังด้านข้างให้ทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับตัวสติกเกอร์ตัวนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้เลยนะครับมีแบบให้คุณลูกค้าเลือกหรือว่าถ้าคุณลูกค้ามีแบบในใจก็ส่งมาให้ผมตัดสติกเกอร์ตามแบบได้เลยนะครับ ด้านบนนะครับผมติดตัวราวหลังคานะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถ แต่ว่าตัวนี้ต้องเรียนว่ามันไม่ได้เป็นการเจาะตัวรถนะครับเป็นแบบแปะเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้งานจริงอาจจะขึ้นไปโหนหนักๆไม่ได้นะครับหรือรัดของเพื่อ บรรทุกสัมภาระโดยตรงจะยังไม่ได้นะครับ กันศาสตร์นะครับผมติดให้ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับก็ช่วงนี้หน้าฝนหน้าร้อนก็ช่วยได้เยอะนะครับ ฟิล์มผมติดให้นะครับเป็นของเซรามิกเลือกระดับความเข้มได้อย่างคันนี้อยู่ประมาณ 60% รอบคันนะครับ ด้านท้ายนะครับผมติด roll bar เหล็กของ Outlander ให้นะครับ ตัว roll bar เหล็กเนี่ยก็จะเป็นการเจาะตัวรถเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความ แข็งแรงทนทานหรือการใช้งานเนี่ยก็ใช้งานได้จริงนะครับรัดของพิงของได้เลยนะครับแล้วก็ให้เป็นของ Outlander ด้วยก็มีคุณภาพพอสมควรนะครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายผมติดครอบไฟท้ายให้นะครับสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับเพิ่มมิติให้กับไฟท้ายนะครับทำให้ไฟท้ายไม่ดูโล้นจนเกินไปนะครับ ฝากระบะท้ายนอกเหนือจากติดสติ๊กเกอร์ตามแบบที่คุณลูกค้าสามารถเลือกได้แล้วเนี่ยก็ยังติดเบ้ามือรองเปิดนะครับไว้สำหรับกันรอยนะครับเผื่อคุณสุภาพสตรีหรือว่าเผื่อเปิดประตูแล้วถือของมีคมไว้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องจะไปขูดสีตัวรถได้เลยนะครับ กันชนท้ายเดิมก็มีมาอยู่แล้วนะครับจากโรงงานแต่ว่าคันนี้ผมเปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กให้นะครับของ Outlander พร้อมห่วงลากจูงสีแดง ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กกล้าเลยนะครับ โค้ง ไว้เซฟด้านข้างด้วยนะครับ ครับนอกเหนือจากชุดแต่งแบบคันนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีชุดแต่งอีกแบบให้คุณลูกค้าได้เลือกนะครับก็ถ้าสนใจแคมเปญนี้ยังไงติดต่อที่ผมนะครับหรือว่าโชว์รูมฟอร์ดพระประแดงได้เลยนะครับ ด้วยแคมเปญพิเศษจริงๆนะครับแล้วก็ด้วยตัวจำนวนตัวรถเนี่ยก็เหลือไม่เยอะแล้วยังไงมีโครงการออกรถโทรมาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ